ทางด้านวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะก็มีข้อเสนอให้รัฐบาลนะคะหันมาปฏิรูประบบความปลอดภัยของระบบคมนาคมขนส่ง และก็จุดเสี่ยงอันตรายต่างๆนะคะที่อาจจะเสี่ยงต่อชีวิตของประชาชนหลังเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงบ่อยครั้งค่ะนายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมโยธาค่ะร่วมกันแถลงข่าวในหัวข้อลดเสี่ยงชีวิตคนไทยพัฒนามาตรฐานความปลอดภัยในประเทศนี้โดยนายสุชัชวีนะคะกล่าวว่ารัฐบาลนั้นจะต้องพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาความไม่ปลอดภัยเพราะว่าตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุที่จุดตัดรางรถไฟทั้งสิ้น 2,768 ครั้งมีผู้บาดเจ็บ 2,109 คนและเสียชีวิต 659 คนขณะที่สถิติอุบัติเหตุรวมบนถนนของไทยประจำปี 2556 หรือว่าปีที่แล้วเนี่ยนะคะมีผู้บาดเจ็บ 578,490 คนแล้วก็เสียชีวิตไปถึง 6,834 คนซึ่งสะท้อนถึงการขาดมาตรฐานความปลอดภัยโดยทางด้านของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะได้เสนอให้รัฐบาลนั้นปฏิรูปความปลอดภัยของระบบคมนาคมขนส่ง 6 ข้อด้วยกันค่ะคือเรื่องแรกก็คือทุกระบบคมนาคมขนส่งที่ให้บริการประชาชนต้องวางแผนและดำเนินการด้านความปลอดภัยตามมาตรฐานสากลต้องมีเครื่องกั้นหรือว่าระบบเตือนภัยที่จุดตัดถนนที่มีประสิทธิภาพทั่วประเทศส่งเสริมให้มีหน่วยงานกลางแล้วก็งบประมาณในการทำหน้าที่ตรวจสอบความปลอดภัยทางถนนค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะรัฐบาลเองก็ต้องมีนโยบายแล้วก็ต้องเน้นนโยบายรวมไปถึงรณรงค์ให้ตระหนักและก็ปฏิบัติในเรื่องของความปลอดภัยค่ะแล้วก็สนับสนุนการวิจัยเพื่อทบทวนกฎเกณฑ์และจัดระเบียบป้ายโฆษณาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้ถนนและข้อสุดท้ายก็คือเพิ่มโทษให้กับผู้ที่ก่ออุบัติเหตุค่ะ